เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ทางสถาบัน TheStarModelThailand และบริษัท GYBEntertainment จำกัด ร่วมกับนิตยสาร Talent Kids and Teen จัดงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติ TSM International Awards สองพันยี่สิบสอง ภายใต้คอนเซปต์ Mother I Love You โดยมีชมรมส่งเสริมพัฒนาเยาวชนและนักธุรกิจไทยสู่สากล ร่วมให้การสนับสนุน ซึ่งงานนี้ยังได้ดาราแถวหน้าของเมืองไทย นำทัพเข้ารับรางวัลอย่างคับคั่งอีกด้วย
ก็
อันนี้ช่องแปดหมดเลยเหรอคะเนาะ
แวะก่อนแวะก่อน ไม่เอ่อเป็นเป็นรางวัล
นี่อะไรคะเนี่ยนี่คืออะไร
Global Star Media Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็ได้รางวัลสาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมค่ะ พี่จอย
ฮะ
เอ่อพี่จอยแล้วก็พี่กวางได้รางวัลอะไรคะ
อ่ะพี่จอยอ่ะพี่จอย
ค่ะก็ของจอยนะคะก็เป็นรางวัลที่สองนะคะ จากการที่กลับมาเล่นละครนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณช่องแปดมากๆเลยนะคะ ที่ส่งบทใบสีมาให้นะคะ เป็นรางวัลที่สองจากเรื่องบ่วงใบบุญค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ของกวางนะคะวันนี้ได้ไปสองรางวัลนะคะรางวัลแรกคือรางวัลครอบครัว ครอบครัวต้นแบบแห่งปีนะคะก็กวางพี่น็อตน้องเนทน้องเนยก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบพระคุณนะคะทุกๆคนที่ให้เกียรตินี้กับกวางนะคะแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามาเป็นแพ็คกับน้องจอยนะคะกับน้องๆช่องแปดแล้วก็น้องโอที่ไม่ได้มานะคะก็คือจากละครเรื่องบ่วงใบบุญในบทบาทของคุณนายดอกรักนะคะกวางได้รับบทบาทเป็นคุณนายดอกรักซึ่งร้ายที่สุดในชีวิตนะคะแล้วก็ได้รางวัลที่ชื่อว่า นักแสดงหญิงเจ้าบทบาทนักแสดงหญิงเจ้าบทบาทยอดเยี่ยมแห่งปีปีนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกวางในบทบาทคุณนายดอกรักจากบ่วงใบบุญนะคะก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กวางค่ะขอบคุณค่ะ
ครับของไกด์นะครับก็ได้นักแสดงชายดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับเป็นรางวัลแรกในชีวิตของไกด์เลยและบวกกับการที่เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของไกด์ครับในละครเรื่องมงกุฎกรรมรับบทเป็นมนตรีครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณผู้บริหารช่องแปดผู้ใหญ่ช่องแปดและพี่เอผู้จัดนะครับที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับผมครับ ถึงแม้รางวัลนี้จะเป็นรางวัลแรกนะครับแต่ผมจะไม่หยุดพัฒนาแล้วก็คว้ารางวัลที่สองที่สามมาให้ได้ครับ
อ่า
กับรางวัลนี้
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ จริง ๆ ก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ TSM International Award สองพันยี่สิบสอง มากเลยนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรา PROXIE นะครับในสาขาศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมนะครับผมจริงๆเราก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ของพวกเราด้วยนะครับ ก็คือค่าย Brothers Music กับบริษัท Demon Society นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอบคุณ PROXIE พวกเรา หก คนนะครับ ถ้าไม่มี PROXIE หก คนก็อาจจะไม่มีพวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับของพวกเราเอ่อขอบคุณแฟนคลับของพวกเราด้วยนะครับ ชาว USER นะครับผมที่คอย support คอยสนับสนุนพวกเรา PROXIE มาตลอดนะครับพวกเราก็จะพยายามพัฒนาผลงานแล้วก็ฝีมือให้ดีขึ้นต่อๆไปนะครับ
วันนี้นะคะเป็น
อ๋อครับ
บุคลากรทางการแพทย์ยอดเยี่ยมนะคะของปีนี้ค่ะ
เนี่ยน้องบิ๊กเอ็มไง
บิ๊กเอ็ม
อ่ะพี่พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็ม
เอ็ม
ถ้วยผมฝากใครไว้ไม่รู้
ไม่เป็นไรอ่ะพี่เอ็มได้อะไรพี่เอ็มได้อะไร
แต่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับจากละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยครับทางช่องเจ็ด
ค่ะ นะกวางนะคะเป็นเด็กสุดในนี้เอ้ยไม่ใช่เป็น <laughs> เป็นพี่ใหญ่สุดในนี้นะคะของทุกๆช่องนะคะทุกๆค่ายนะคะก็อยากขอบพระคุณคณะผู้จัดงานแล้วก็แฟนคลับนะคะของทุกๆคนเลยที่ติดตามผลงานของพวกเรานักแสดงเนี่ยจะอยู่ได้ยืนยงก็ด้วยการสนับสนุนของแฟนคลับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราจะมีกำลังใจมากถ้าแฟนคลับยังให้การสนับสนุนของเราเราไปเรื่อยๆนะคะพวกเราก็คิดว่ากวางคิดว่าทุกคนน่ะคงพัฒนาฝีมือของตัวเองต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ